ชื่อแก๊งเราคือชื่ออะไร One Shot เว้ย
One shot
เออ
อ๋อก็เอา เอา
One shot
แล้วก็วันวันเดียวด้วย
เออ
shot วันเดียว one take เนี่ยเขาเข้าแล้ว
เนี่ยขึ้นไปก็วันวันไม้
ไอ้
นี่นี่นี่
มามา
วันช็อต
วัดวัด
มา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 
ทูเดย์
เอางี้นะ ไม่ต้องเดินอ้อม วิ่งเข้าไปบวกเลย เลือกสักสีหนึ่งแล้ววิ่งเข้าไปบวกเลย โอเคปะ
เข้าไปเขาก็ยังไม่บวกกันหรอกพี่เขายืนนิ่งกันเหมือนกันอะ
เอ้ยเราก็ไม่ต้องสนเลยเข้าไปบวกเลย
<laughs>
ใจเย็นก็ได้พี่เราสี่คน
เอ้ย ชื่อแก๊งเราคือชื่ออะไร One Shot เว้ย
One shot
เออ
อ๋อก็เอา เอา
One shot
แล้วก็วันวันเดียวด้วย
เออ
shot วันเดียว one take เนี่ยเขาเข้าแล้ว
เนี่ยขึ้นไปก็วันวันไม้
ไอ้วันช็อต
นี่นี่นี่วัดวัด
มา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 
ทูเดย์
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เข้ามาก่อนรอรอรอเวลากัน
เอาเอาแก๊งหญิงปะล่ะ
เออ เอ้ย อะไรแพงๆอยากได้ไม้กับแร่อัปเกรดอัปเกรดแพงกว่า ใช่หรอ เออจริงจริง
เป็นไม้ไปพี่พี่พี่ตีตี ขออย่างเดียวไม่หัวเพื่อน
ไม้กับโคบอลอะหายากเว้ยไม้โคบอลหายากโคบอล
ดูที่ใครจะเปิด
โยแล้วนี่คือเสียงเด็กๆวัดแข่งอะไรอะไรนะ
เขียนอันเดทเท่าไหร่ครับ ได้อยู่ ตอนมันสอบเนี่ย
แก๊งผู้หญิงเขาไม่ใส่โปรเทคด้วยหรอ
ตอนกาชาไม่พันสอบไปน่าน่าสอบ
เฮียตึงว่ะ
ถอดถอดก่อน
ไม่เขาขึ้น เขาขึ้นวันไอ้นี่หรือเปล่า
เอาเข้าไม่ไม่ เข้ามา
ไม่เขาขึ้นวันเดียวกับเรา
จริงมันก็ถอดได้แหละแต่ว่าเวลาเราออกไปเนี่ยมันอยู่ใน AirDrop ไง จริงก็ถอดได้แต่ว่า ออกออกไปข้างนอกก็ต้องใส่เหมือนเดิม
มีเซล่าเก็บอยู่
เดี๋ยวพี่แกมาแล้ว
ไปเลย
เวลาเขามีปืนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ พี่ช้างมาคนเดียวเหรอกูถามจริง
เนี่ยอ๋อ อ่ะเชี่ยถูกกระจกคนเดียว
เออดิรออะไรอ่ะ
ดูดิเดี๋ยว
พี่ช้าง
OP ยิงให้เลย
เลย
OP ยิงให้เลยอ่ะ
อืม
จัด
เวอร์ที่อะไร
เห็นปะเชี่ย
ถอยมาถอยมาถอยมา
เลยอ่ะเนี่ย เนี่ยตายก่อนชาใครเลย
ใครจะอยากเล่นด้วยถ้าเล่นเนี้ย
คือใครหลุดไปตรงนั้น OP แม่งยิงให้หมดอ่ะ
หมูแพนด้า
ถอยซ้ายมาถอยซ้ายมา
ไม่มีใครเข้า ไปเฮียจบจบแม่ง
อย่าเพิ่งโฟกัสที่หมูเยอะใครเพื่อน
ถ้าหลุดไปถ้าเราหลุดไปฝั่งนู้นเมื่อไหร่ก็คือ เรียบร้อย
เราก็ไม่ต้องหลุดดิเราต้องให้เขาวิ่งไปฝั่ง
เราอยู่แค่แถวเดียว
ขึ้นมาเนินหน่อยขึ้นมาเนินหน่อยขึ้นมาเนินหน่อย
เพราะเขาไม่ตีกันเองแน่นอน ถ้าไม่เหลือสองแก๊งสุดท้าย โอ้ยเสียงมาก่อนเลย
เรียบร้อย เราอยู่แค่ตรงนี้ก็ได้นะ
นะ
เข้าหลังดีเซล่าไหมล่ะ
มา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 
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไป
พี่พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
ชุบก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน ไว้ชุบ
ปอนตายเยอะปอน
หมดเพื่อนหมด
ปอนตายเยอะนะปอนปอนตายหมดปอน
อ้าวชุบไม่ติด
ชุบกัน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 
เล่นไปเลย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 
ชุบก่อนชุบก่อนชุบได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมมันชุบช้าจังวะ
หนุ่มถอยมาก่อนหนุ่มถอยมาก่อน ปล่อยไปปล่อยไปหนุ่มปล่อยไปหนุ่มหนุ่มปล่อยไป
โดนโอพีอยู่ เอาทำไม
มามามาซ้ายมาซ้าย ตบกลางไหมพี่ตบกลางไหม
เข้าเลยเข้าเลย
เหนือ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 หลังเหนือหลังเหนือเหนือ
เราโดนปืนนะพี่ใจเย็นกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนยิงนะ
กดไว้เดี๋ยวซ้ำเอง
พี่หมูไปพี่หมูไป
บอกพี่สองโทษบอกกดไว้ ซ้ายกดหน่อยกดหน่อยโลกีกดหน่อย
ต้นตรงนี้หมู
ไอ้พี่ตุ้ยฝากย้ำย้ำตัวขวาหน่อยย้ำตัวขวาหน่อยเดี๋ยวทำให้ย้ำตัวขวาหน่อย
โดนยิง
ยิงให้ยิงให้เยอะมาก
เดี๋ยวระวังเหนือเดี๋ยว
โดนยิงนะโดนยิง
ไปดิ
ตัวตายตัวตายตาย
ยิงซ้ำ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ยิงซ้ำ
คันนี้มานะ
พี่ตุ้ยแม่คันนู้นแม่คันนี้ซ้อนแม่คันนี้ซ้อนรอพี่ตุ้ยแม่คันนี้ซ้อน
โดนค่าปรับจากหมอนะคะ
ยิงหน่อยยิงหน่อย
รบกวนกด H เพื่อเด้งศพนะคะ
ตายพี่เดพี่เดเกอร์พี่เด
พี่เกอร์พี่เกอร์กลับมาพี่กลับมากลับมากลับมา
ถอยมาก่อน เก็บไป
เฮ้ยมาก่อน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 
หนุ่มเก็บมาหนุ่มลงมา
เฮ้ยผมตายนะผมตายนะผมตายนะ
เอา
พี่เซรั่มหมดแล้วนี่
เลี้ยงไม่ได้อุ้มก่อนนะ
ชุบนะชุบนะชุบนะ
หมดแล้วเราหมดแล้ว
อ่าเลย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 
พอไม่ต้องไกลนะไม่นิ่งใกล้ๆพอใกล้ๆพอไม่ต้องเสียงกูเกี่ยวลองพี่
ลองนะยิงยิงให้ล้มได้ปะไปไป
ล้มล้มล้ม
นายไปช่วยทางนู้นระวังระวัง
ล้มล้มเพื่อนล้มชุบนะชุบนะเขาชุบนะพี่ก็พี่ไปพงกระตุนไปทำให้เลี้ยงหัวให้พี่ตัวซ้ายผมตัวขวา
เออล็อกเลย ผมเก็บนะพี่เปียกผมเก็บนะ
ลงนะพี่เปียกระวังขวาระวังขวา
ชุบไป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 ชุบซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยิงกดเลยผมเก็บอยู่ยิงกดเลยไม่ต้องลุกอ่ะ
ลุกไปขึ้นเลยว่ะเฮ้ย